พาดูโรงอาบน้ำที่ดีที่สุดใน HARBIN นี่ค่ะ 欢迎来到只想带你去แค่อยากพาไปค่ะ วันนี้จอยพามาโรงอาบน้ำที่รู้สึกว่าโรงอาบน้ำเนี้ยดีที่สุดในฮาร์บินแล้ว จะเป็นไงตามเข้าไปดูข้างในเลยค่ะโอ้โรงอาบน้ำนี้อลังแฮะ เวลาเข้าโรงอาบน้ำก็ เดี๋ยวเราจะไปเอารองเท้าฝากเขาไว้แล้วก็จ่ายตังค์ตอนออกนะทุกคน เหมือนแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นสไตล์จีน เราเริ่มต้นในการขึ้นลิฟต์มาชั้นสี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะไปฝากรองเท้าเป็นธรรมเนียมจีน ทำไม พอเราถอดรองเท้าเปลี่ยนเขาจะให้รองเท้าแตะมาทุกคนพร้อมอันนี้ ก็คือหลักการเหมือนแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นเลย ก็คืออันเนี้ยแตะแทนเงินทุกอย่างในนี้ แล้วพอเราออกก็เอามาจ่ายเงิน เดี๋ยวเราไปแช่ตัวแล้ว ส่วนแช่ตัวถ่ายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถ่ายตรงไอเรียรับรองให้แล้วกัน อันนี้ฝั่งผู้ชาย และผู้หญิงเข้าฝั่งโน้น เข้าไปก็จะเป็นห้องเปลี่ยนชุดแล้วทุกคน ที่เปลี่ยนชุดก็จะถอดชุดกันตั้งแต่ตรงนี้เลย แต่ที่เนี่ยมีสระว่ายน้ำนะทุกคน ก็คือสามารถใส่ชุดว่ายน้ำไปเล่นชั้นที่เป็นสระว่ายน้ำได้ ก็แตะของ
หลังจากที่เราถอดชุดเรียบร้อยแล้ว โซนนี้ไม่ใส่เสื้อผ้าเข้ามาแล้วนะคะ ล้างหน้าล้างเครื่องสำอางตรงนี้แปรงฟันแล้วก็อาบน้ำตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปแช่น้ำกันค่ะเขาจะมีผ้าเช็ดตัวให้เราเช็ดก่อน แล้วพอเราเสร็จจากโซนนี้ก็แช่น้ำ พอเราแช่น้ำเสร็จแล้ว เราจะมาโซนนี้ค่ะ ก็คือโซนเนี้ยจะมีชุดให้เราใส่หลังจากเราแช่น้ำแล้ว เช็ดตัวไดร์ผมเสร็จแล้วเราก็จะไปโซนต่อไปกันค่ะ
เราใส่ชุดจากห้องแต่งตัวเมื่อกี้เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นมาชั้นห้าจะมีของกิน มีพวกผลไม้ไม่อั้นเลย มีสปา มีหลายอย่างมากทุกคน มีเหมือนสวนสนุกเป็นคอมเพล็กซ์อยู่ในนี้เลย นี่เราก็อยู่ทุกที่ในนี้เราต้องแตะนะ แล้วก็ไปเล่นส่วนอื่นๆได้ ที่นี่บุฟเฟ่ต์ผลไม้ที่ดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวไว้พาไปดู นอกจากอาหารที่เป็น food court แล้วนะทุกคนในชั้นห้าก็ยังมีโซนร้านอาหารอีกโซนหนึ่ง ซึ่งเป็นแบบนั่งแล้วก็สั่งแบบ à la carte เป็นส่วนพักผ่อนด้วย โอเคเลย อาหารก็จะมีเป็นแบบ สั่งตามเมนูอ่ะ แล้วก็เขาก็จะทำให้ เป็นครัวแบบนี้ มีเมนูอาหารหลากหลาย เนี่ยเขาจะเป็นเซตเลย สั่งแยกก็ได้นะ มีหลายอย่าง แต่ราคาก็แรงนิดนึง นี่ให้ดู สามแปดหยวน เป็นเซตเริ่มที่ร้อยห้าเก้า เป็นโซนนั่งกินเป็นโต๊ะโต๊ะ คือพอแช่น้ำเสร็จอะทุกคนเราก็จะใส่ชุดเป็นคล้ายๆชุดนอนเนี้ย เป็นชุดแบบเหมือนชุดสปา แล้วก็ขึ้นมากินข้าว ตรงนี้หรือว่าตรง food court แล้วก็ขึ้นไปกินบุฟเฟ่ต์ผลไม้เขาจะมีพวก complex มีโรงหนังให้ดู มีเกมให้เล่นอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเวลามาคือมาได้ทั้งวันเลยทุกคน คือบางทีอ่ะ บางคนบอกว่าเที่ยวจีนเราเที่ยวอะไรดี ถ้ามาโซนตรงเป่ยจอยแนะนำให้ลองโรงอาบน้ำ เพราะว่าโรงอาบน้ำเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของคนเหนือนะทุกคน เหมือนเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราก็นึกถึงว่าเออเราอยากแช่ออนเซ็นอะไรเงี้ย แต่มาที่จีนโซนเหนือเนี่ยก็มีเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้แค่แช่น้ำ แต่จะมีเป็นอาหาร โอเค เข้าใจว่าหลายคนก็บอกว่าเออบางที่ก็มีอาหาร แต่ที่เนี่ยคือเป็นเหมือน entertainment น่ะ บางที่ก็คือมีโรงหนัง มีสวนสนุก มีสวนที่เป็นแบบเด็กเล่นเล็กๆนะ เป็นสวนเล็กๆที่นี่มีสวนน้ำเลยนะ เป็นโซนที่ใส่ชุดว่ายน้ำเล่นได้ อ่า ไว้เดี๋ยวจะจะเก็บบรรยากาศเท่าที่ถ่ายได้มาให้ทุกคนดูแน่นอน เดี๋ยวรอดูบรรยากาศเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เราฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา 只想带你去 แค่อยากพาไปนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ปิดท้ายด้วยบรรยากาศข้างในโรงอาบน้ำค่ะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างมีโซนเกมให้เล่นด้วยอ่ะ อุ้ย วี อาร์ เออเจ๋งอ่ะ เจ๋งสุดน่าจะเป็นรถเล็กๆให้เด็กเล่นนี่แหละ ว้าว <laughs> มีตู้คาราโอเกะเล็กๆด้วย มีสนุกด้วยทุกคน มีสนุกด้วย สนามเด็กเล่นเล็กๆด้วย เนี่ย เป็นที่ที่ทำให้คนชอบมาลงอาบน้ำกัน ชั้นหกมีโรงหนังทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ เป็นโรงหนัง ก็มีที่นั่ง มองไม่น่าเห็น พอเราขึ้นมามาชั้นเจ็ดนะทุกคนจากศูนย์อาหารอ่ะ ชั้นเนี้ยทุกคนจะมีเป็นพวกน้ำของกิน แล้วก็มีโซนที่เป็นบุฟเฟ่ด้วย แล้วก็เป็นโซนจ่ายเงินด้วย เนี่ย มันจะเป็น ที่นอนแบบเล็กๆอ่ะ แล้วก็มีเป็นเต็นท์ด้วย ชอบมากเลย เดี๋ยวให้ดูไม่อยากไม่อยากถ่ายหน้าคน อาจจะกล้องแกว่งนิดนึงนะคะ ด้วยความที่คนเยอะ เนี่ย ที่เนี่ยทุกคนเขาจะมีเป็นเต็นท์เล็กๆอ่ะ ให้เข้าไปนอน นอนพักผ่อนหย่อนกายดูดิเป็นธีมแบบ เหมือนแคมป์ไฟเล็กๆ เราก็ ใครกลัวแบตหมด คือตอนเนี้ยทุกที่ในจีนอ่ะ จะมี อย่างเงี้ย เราสแกน Alipay แล้วเราก็หยิบมาชาร์จแล้วคืน เสียบคืนได้เลย เนี่ย จะมีเป็นที่พักผ่อนเป็นห้องโซนโซน นี่นี่ชอบมากเลยอ่ะ จะเป็นห้องพักผ่อนเล็กๆ อันนี้อาจจะดูมืดหน่อยเดี๋ยวพาไปดูที่สว่างๆเนี่ยเป็นช่องๆ เราเข้าไปแล้วสไลด์ปิด อืมมีหลายแบบให้เลือกว่าจะพักผ่อนยังไง มีห้องซาวน่าด้วยอ่ะ อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ ซาวน่าที่นี่ก็อลังการนะ คือแบบ อันเนี้ยเป็นโซนที่ใส่ชุดแล้วนะทุกคน จอยเลยถ่ายให้ดูได้ ใครมา โซนตรงเป่ยเที่ยวจีนเนี่ย ก็แนะนำนี่ดูอุณหภูมิข้างบน นี่สี่สองนี่ห้าสิบโอ้ อันนี้ ไม่มีคนเลยไม่น่าละหกสิบเอ็ดนี่เอง อ่า ก็มีห้องให้เปลี่ยนชุด นี่ที่นั่งพักคือดีงามอ่ะ เนี่ย อยู่ได้ทั้งวันอ่ะ จะมีโซนเครื่องดื่ม เจ้าใจหนาผู้เฉียน อ๋อเหมือนเฟยตรงนี้ฟรีด้วยทุกคน เขามาเติมอยู่ ดีมากเลยอ่ะ เครื่องดื่มคือ หยิบได้ไม่อั้น ฟรี เจ๋งมากเลย เป็นโรงอาบน้ำที่ ถือว่าคุ้มมากๆ มีทั้งแบบเย็นแล้วก็แบบไม่เย็นนะ หยิบได้เลย เหมียนเฟยเหมียนเฟยคือฟรี เราไปดูต่อ ที่นี่มีกิมเออเอาใหม่สามสองหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวจอยพาไปดูโซนอื่นต่อ นอกจากน้ำฟรีทั้งมีแบบเย็นแล้วไม่เย็นแล้วที่นี่ยังมีไอติมฮาเกนดาสและบุฟเฟ่ผลไม้ฟรีตรงนี้ทุกคน อันนี้เป็นโซนบุฟเฟ่ต์ผลไม้กินได้ไม่อั้น อืม หยิบได้เลยอยากกินอะไร อุ๊ยมีสาลี่แช่เย็นด้วยองุ่นก็มี เขาหั่นให้สดๆเลย แล้วก็นี่เป้าหมายของเราข้างๆน้ำทุกคนที่นี่มีไอติม อยู่ไหนนะ ไม่มีไอติมอีกแต่อยู่ไหนเท่านั้นแหละที่นี่มีฮาเกนดาสด้วยเพื่อนเราไปกินมาแล้วที่พักดีมากเลยมีโซนเด็ก มีเกมมีของเล่น ดีมากจริงๆ ในห้องพักเล็กๆมีเกมให้เล่นด้วยทุกคน เอาล่ะ ถามว่าไอติมอยู่ไหนเดินขึ้นบันไดหน้าลิฟต์มาทุกคน แล้วเราก็จะเจอกับ ฮาเกนดาส อ่าฮะ ที่นี่คือคนไม่ค่อยรู้ ตรงนี้ ก็เป็นโซนพักผ่อนหนึ่งของโรงอาบน้ำแห่งนี้ทุกคนคือสวยมากคือสายถ่ายรูปอะ ต้องชอบกลิ่นไม้หอมๆ แล้วก็กำไลข้อมือหนึ่งอัน เอาไอติมไปหนึ่งลูกดังนั้นเราก็เลยปล้นของเพื่อนมา ปล้นอีกอัน กำไลอันละลูกอ่ะขออีกอันนึง เอาล่ะ กำไลมาสามอัน ถามว่ามากี่คนใช่ไหม <laughs> เพื่อนนั่งกินไอติมตุ้ยเลย และนี่ทุกคน คือฮาเกนดาส เดี๋ยวเรามาลองสั่งไอติมกันดีกว่านี่มีที่แต่อันนี้เสียตังค์นะสแกนเช่า
女士您好，
เออ 你好
喜欢哪个味的？
呃这是呃这一个
嗯，草莓，
这呢
那个奥利奥是朗姆酒，是夏威夷果，
啊奥利奥草莓和这这这这是什么？
草香草，这个是夏威夷果，
哎不，那香草吧，
这是香草，
香草吧。
一个香草，一个草莓，一个奥利奥。
好的
好的，
เพราะว่าหนึ่งอันได้หนึ่งลูกเราเอามาสามอันเราก็ได้สามลูกนะทุกคนเขาจะมีคนคอยตักให้
先生您先稍等啊，给这
อ่าค่ะเออ
给这女士打三杯。
嗯可可以在一起我跟朋友可以一一起对对
放一个盒里可以啊。
只是那个三个就可以了อืม ใช่ทุกคนยิ่งมาหลายๆอัน ยิ่งได้หลายลูก กินได้ไม่อั้นนะ
Happy อ่ะ ฮาเกนดาสไม่อั้นเนี่ย อ่า谢谢
先生你好，
อ๋อ
朗姆酒。
จะใจจะจะจะอ่ะ และนี่คือฮาเกนดาสแบบไม่อั้น happy มากเลยอะ ไปกินกันดีกว่า
ที่นี่นะทุกคนไอติมฮาเกนดาสเนี่ยรวมอยู่ในค่าเข้าแล้ว ถ้าถามว่ารสชาติจะเหมือนข้างนอกไหม บอกเลยว่า อืม โหสตรอเบอรี่ดีมากอะ รสเดียวกับที่ขายข้างนอกเลยอันนี้ก็โอริโอ อืม ก็คือฮาเกนดาสเลยทุกคน เป็นฮาเกนดาสบุฟเฟ่แบบไม่อั้น แล้วก็มีบุฟเฟ่ผลไม้ แล้วก็มีเครื่องดื่มให้หยิบไม่อั้นเลย เป็นโรงอาบน้ำที่ถือว่าคุ้มมาก ถ้าใครแบบมีเวลามาเที่ยวฮาร์บินอ่ะ จอยอยากแบบแนะนำให้มาเที่ยวที่นี่นะ แช่น้ำหลังจากเล่นสกีมาหนาวๆ หืมฟินมากเลย แล้วก็มากินไอติมบุฟเฟ่ผลไม้บุฟเฟ่แล้วก็น้ำ ฟิน ก็คือฮาเกนดาสเลยอ่ะ แบบที่เราซื้อเสียที่นี่ ฟรีอยู่ในบุฟเฟ่ โอเคทุกคน คือดีอ่ะ ไม่รู้จะป้ายยายังไงละ อาหารก็มีของกินก็พร้อม ใครว่างก็แนะนำให้มานะ เติมได้ไม่อั้นนะ เดี๋ยวจอยค่อยไปเติม
รอบที่สองแล้วทุกคน และนี่คือสตรอเบอรี่โอริโอและแมคคาเดเมีย
เติมได้เรื่อยๆเลยอะ แต่คือถ้าเราเอากำไลข้อมือมากี่อันอะเราก็จะจำนวนลูกตามนั้น อ่ะจอยมากับเพื่อนสี่คนใช่ป่ะ ก็มีสี่อันเนี่ยก็ได้สี่ลูก แต่ว่าวันเมื่อกี้เพื่อนอีกคนหนึ่งอะลงไปแช่น้ำอีกรอบนึง ดังนั้นเลยมีแค่สาม นอกจากแช่น้ำแล้วชั้นหนึ่งชั้นสองอะยังเป็นสระว่ายน้ำด้วยทุกคน แต่ว่าสระว่ายน้ำใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าแช่ข้างบนเนี่ย ใส่ชุดวันเกิดก็คือไม่ใส่อะไรเลย
ออกจากแช่น้ำมาทุกคน คือดีมากอ่ะ หน้าลมแล้วคือสวย จริงๆแล้วข้างๆเนี้ยเป็นที่เล่น สกีในร่มที่ใหญ่สุดในฮาร์บิน เดี๋ยวจอยทิ้งพิกัดที่เล่นสกีในร่มที่ใหญ่สุดในฮาร์บินไว้ให้ด้วย แต่ว่าถ้าเราอยู่ฮาร์บินทำไมเราต้องเล่นในร่มด้วย เราเล่นกลางแจ้งได้เลย ถูกกว่าด้วย เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะทุกคนสำหรับโรงอาบน้ำเผื่อใครสนใจ